เฮ้ยไม่มีปืนไม่มีปืน เนี่ยจังหวะที่แบบมีตี้ทับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยจังหวะมีตี้ทับแล้วเป็นอย่างงี้ไงปืนไม่มีอ่ะ โหวิ่งอย่างนี้ถ้าเขาได้ปืนกูตาย
ของอยู่นี่
แล้วถ้าเขาได้ปืนนี่กูตายนานแล้วเฮ้ยอย่าว่าโทรศัพท์กูค้างนะ เฮ้ยทีมโทรศัพท์กูค้างกูต้องรีเกม เดี๋ยวขออนุญาตรีเกมครับผม นะเรียบร้อยฮะแยกย้ายนอนนะครับผมนะเรียบร้อยฮะแยกย้ายนอนนะเดี๋ยวเพิ่งเที่ยงคืน48เองเฮ้ยน้องตังตีว่างหรือยังน้องตังตีว่างปะไม่ได้รีปะ
คือมัวแต่ไปดูพี่จิมแหละจะตายห่าเลย
skill cooldown อยู่
เออ
ไอเต้แม่งไม่เอาเหี้ย
ดู อยากจะ
อะไร
รักนะครับน้องเต้สุดหล่อที่มาปกป้องพี่ไอ้พวกมึงก็ไม่รักกู
ไม่พี่ผมไม่ค่อยรักไอเต้ผมรักเพื่อนผมมากกว่าพี่ ไอ้นั่นปล่อยมันพี่
เต้มันมาปกป้องพี่ไง
มันเอ๋อพี่เองอะ มันไม่ค่อยรักเพื่อนหรอกไอ้เนี่ยมันรักในหี
เฮ้ยแต่มันรักพี่นะเมื่อกี้มันมาตั้งไอ้บอยพี่ด้วยนะ หาว่ามันหลาย
ความจริงพี่
แล้วดูไอ้เนี้ยมันทำเนี่ย
ความจริงพี่นะ
น้อยใจแล้วเป็นกูไปออกเกมไปร้องนั่งร้องไห้เล่นรอแล้วเนี่ย
มันไม่เคยออกอะพี่เนี่ยบอกว่าเอ้ยมึงเก่งจริงมึงออกเดี๋ยวมึงกดออกเดี๋ยวทับจ่อไอ้เนี่ย
ลงกันหมดลั๊วเหลือหมวยคนเดียว
ลงกันหมดแล้วเหลือแต่หมวยคนเดียว แล้วตังไม่ไปเล่นกับหมวยเหรอ นะครับผมนะขอบคุณนะครับหมาป่า500ดาวด้วยนะขอบคุณมากครับ เดี๋ยวของพี่ว่าจะเดี๋ยวอีกสักหน่อยพี่ก็จะลงเหมือนกันพี่เริ่มจะหงุดหงิดละ อันนี้เก็บอาการอยู่ตอนนี้เก็บอาการหงุดหงิดของตัวเองไว้เยอะ
การหนี
ใช่ใช่ ถ้าไปเปลี่ยนแล้วมันก็มีอะไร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 มันก็จะดีขึ้นพรุ่งนี้แหละไปเปลี่ยนจริงๆจังๆละนะครับผมขอบคุณอีก500ดาวครับน้องตังนี่แหละคือเงินที่จะได้จากน้องตังนี่แหละไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เดือนหน้านะก็เหมือนน้องตังพูดมาไว้แหละคือลงทุนไปก่อนลงทุนไปเปลี่ยนไว้ก่อนนะกว่ามันจะถึงเดือนหน้ามันก็ไม่ใช่ว่ามันนานนะมันก็นานไหมมันก็นานอยู่กว่าจะถึงเดือนหน้า ก็ไปเปลี่ยนไว้ก่อนมาเปลี่ยนมาไว้เล่นก่อนเครื่องนี้ก็เก็บไว้สำรอง
เอ้า กูแลกแม็กลันเมื่อกี้กูวิ่งมาเจอแม็กลันแปลก
นะไม่อะพี่หมวยเล่นกับตี้นะครับอ๋อหมวยเล่นกับตี้ แล้ว หมวยเล่นกับตี้อ๋อน่าจะมีตี้เขาแหละเนาะพูดถึงพอพี่รวยลงก็เลยแบบไม่มีนี้หมวยก็เลยแยกออกไปไปเล่นกับตี้ ตอนแรกพี่ก็ยังเห็นน้องตังเล่นกันอยู่เลยนี่หว่า หรือน้องหมวยเขาแยกออกไปอ่ะ
ๆนี่ตัว ร่วง
นะขอบคุณนะครับน้องตังขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆจริงๆน้องตังน้องปาผู้สนับสนุนหลักๆเลยนะของเดือนนี้เลยนะของเดือนนี้เลย
นี่ไง นี่
เฮ้ยมีกุญแจคลังปะ
เนี่ยเอาปืนกูไปด้วยไงประเด็น
ไอ้เต้มึงมีกุญแจคลังใช่ไหมกูเห็นมึงวิ่งเข้าไปจะเข้าตู้อย่างเดียวเลยมึงอะ
ปืนกูปืนกู
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
แต่ปืนกูไปแล้ว
ใส่ปืนไป
ไม่มีใครมีใช่ไหมเนี่ย
เป็นไร
เออหาปืนเอาใหม่ก็ได้เฮีย
ปืนอะไร
เป็นอะไร
เออแล้วน้องตังไปชิงธงไปนี่ มี
เอ้ยขาด100 นะซื้อกุญแจ
ทีมชิงธงหรือยัง เหลือเวลา วันนี้วันที่21กับ22เอาพรุ่งนี้ก็แข่งแล้วนี่วันอาทิตย์นี่ไม่ใช่ป่าวะวันเสาร์ดิ22ก็แข่งได้แล้วนี่วันนี้วันศุกร์วันเสาร์ไงวันเสาร์ก็เริ่มแข่งได้แล้วนี่6 โมงเย็นขึ้นไปก็แข่งได้ละ ต้องวอร์ม เก็บอาการเก่งนะจนปลดปล่อยมันออกมานะผมกรีดมันออกมาระบายมันออกมากรีดมันออกมาเมื่อกี้ระบายออกมาแล้วเมื่อกี้ระบายออกมานิดนึงละ <laughs> ระบายออกมานิดนึงแล้ว นะครับผมสวัสดีรอบดึกทุกคนเลยนะฮะยินดีต้อนรับนะครับนะมาพูดคุยกันได้ครับผมนะอยู่กับการซ้อมทีมนะซ้อมทีมของอลังไว้ไปชิงธงนะครับ หวังว่าซีซั่น2นี้ก็น่าจะ ต้องทำให้มันได้นะไม่ได้ก็ต้องให้มันได้นะ แต่ก็แอบหวั่นๆอยู่นะผมกลัวไปแพ้โปรกลัวไปแพ้พวกตี้คอมอยู่นะหวั่นๆอยู่
พี่มีคนเปิดครั้งหลังเราพี่
มันมีคนเปิดคลังไปที่เราวิ่งมา <coughs> นะขอบคุณน้องตังด้วยนะครับขอบคุณสำหรับดาวตกไอ้ก้ามึงกอดเมาส์กูแบบกอดเป็นหมอนข้างเลย วิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้วเข้าบ้านตรงเนี้ย
พบศัตรูแล้ว
เข้าบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังฟ้าตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมันมาเปิดคลังตัวเดียว
ตัวป่ะนะ
นี่ไงหน้าพี่เลย เอ้ยหยุดหยุดหยุดขอของ
พบศัตรูแล้ว
บ้านมาร์คบ้านมาร์ค ระวังมันดักเหลี่ยมนะ
โอ้โหเฮียกูดีดมาท่านี่เลย
ครับ ครับ
เท้าไม่ขึ้นเท้าไม่ขึ้น น่าจะวิ่งต่อ เต้เท้าขึ้นแล้วอยู่บนหัวมึงนี่แหละอยู่ตึกนี้แหละ
นี่ไงตู้
แหนอยู่ตู้เลย
เฮ้ยไม่ตาย ทำไมมันถึกจังวะกอดสี่แน่ๆเลย กอดสี่ชัวร์กอดสี่ชัวร์โดนไปเม็ดเดียวเมื่อกี้ นั่นไงเฮียเกาะหาย เฮ้ยโดนยิงซ้าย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  บ้านไม้บ้านไม้3 4 5
เฮ้ยโอข้างซ้ายมึงใจปอดเหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้วไปเลยอ่ะเปิดปุ๊บไปเลยอ่ะ
เออ เออ
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
หมอครับไอ้เหี้ยนี่ตุ๊ด
ชั้นสองชั้นสอง
ไอ้นี่ตุ๊ด เออเออเออ
ตรงบันได
จะตายจะตาย
เออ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 
ที่ตรงบันได
ดาว
เออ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 
ซองยาวหนึ่งซองยาวหนึ่ง
อย่างนี้รู้นะว่าบูลลี่ใคร
บ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อ โทษแม้แต่ดากโทรศัพท์หาย
เยอะหลังเพื่อน
เครื่องดีดฝั่งเครื่องดีดเต้หน้ามึงอะเต้ฝั่งเครื่องดีดเลย
ต้องดีต้องดีต้องดี ไม่มียา
ไม่มีไม่มีนู่นแล้ว
สองตัวสามตัวเลยน้อง จะดาวหนึ่งเฮ้ย ไม่ดาววะ
โอโน่โคตรเจ็บ
ตัวหลังดาวตัวหลังดาวโอ้ยสกากูไม่ได้อัพนี่หว่า มันไปชุบกันอยู่เหลือตัวต้นไม้ ตัวต้นไม้โคตรเจ็บ
หานี่ดีครับ
โคตรเจ็บเลยไอ้วอลฟ้าเนี่ย
ชินเข้าหลังได้น้องเออพวกมึงเข้า
ดาว
ดาวจะดาวจะดาว
หลังเลยน่ะ ไอ้วอลฟ้าดาวอย่างเต้เฮ้ยวิ่งมาแล้ว
สองดาวสอง
บ้านแดงบ้านแดง
เยอะโอ้เจ็บ
สวยสวยสวย อ้าวไอ้เต้ตัวนี้ยังไม่ดาวอีกเหรอน้อง
ชุบตัวเองพี่ชุบตัวเอง
หน้ามึงเลยหน้ามึงเลยหน้ามึงเลย
พอกระสุนซอง
หมดปะ
หมอครับไอ้เหี้ยนี่แย่งยาผมครับ
เต้หมดไปเนี่ย
ไม่มีเหมือนกัน
หมดติ๊กพี่หมดติ๊ก
สวย
หมอครับบักฮานี่มันแย่งยาผมครับ แจ้งตำรวจจับมันอยู่บักฮานี่
โหมันยิงมันไม่ตายเมื่อกี้ยิงตายมันชุบกันได้มันดาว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 สกาไม่ได้อัพมั้ยเนี่ยหัวดีจัดเลย
อืมบักฮานี่ ยืนแอดดอปเพิ่น โง่ไงโง่ไง โง่ไงมึงอะเหี้ย
มันมีตัวหนึ่งอะที่มันเหลือตีมันอะออกไปแล้ว
โง่ไงมึงอะนั่งนิ่งไงมึงอะนั่งนิ่งไงมึงไม่ดูคลิปอาหลังไงมึงระวังข้างหลังด้วยเหี้ย มึงดูแต่ข้างหน้าไง
นี่เลย ตัวสุดท้าย
เอา มันกำลังบอกมันอิ่มไงเก็บของกำลังนั่งชาร์จแบตอยู่เลย กำลังชาร์จแบตโอ้ลุ้นแล้วโอ้ปืนต้องขอเป็นคอซ่าขอเป็นคอซ่าเลยนั่งลุ้นอยู่ โอ้ยวงแรงว่ะ โดนดักวงไหมเนี่ยกูว่า
ได้ใช่
ในโกดังใหญ่มีอยู่
วอลเขียวหน้าพี่ผมวอลเขียวหน้า
อุ้ยโดนหลัง อื้อหือ หลังอยู่ต้นต้นไม้นะสู
ดาว
เดี๋ยวยิงหลังให้เดี๋ยวยิงหลังให้
ตายพี่จิ๊บมีตัวชาร์จพี่
อ้าวเฮียหน้ากูเฮ้ยสองตัวเลย
พี่สกายเลอร์พี่
เอออ้าวบาเลต โอ้ยลาฟาเอลลาฟาเอลว่ะ ตัวต้นไม้ดาวอย่างไอ้บาเลตอะ
ตายแล้วเพื่อนตายแล้ว
เอาแล้วพี่เอาแล้วเอาแล้ว
เอาดาวหมดแล้วชุบตัวเอง
Unstoppable!
เอเต้กูมีไอ้เครื่องดีดครับ
โอ้ โดนตก
เฮ้ยสูนมีเครื่องดีดปะ
เดี๋ยวนี้ได้ปะ